พ่อเอนะครับ หมกหน่อไม้จากบ้านตุ๊บตับครับ
เฮ็ดมาแจก
ครับเก็บมาขายครับ
เฮ็ดมาขาย โอ้สิได้ใจอั่นพุ่นละปิดวงพุ่นละเด้อเป็นหยังคือเฮ็ดเย็นแท้คือบ่เฮ็ดร้อนๆมา
เซฟฟิตไปพ่อ
โอ้ยหมกหน่อไม้บ้านไหนเซฟิตป่านนี่แซ่บบ่เนาะบัดนี้พี่น้องเดี๋ยวจะมาคอมเมนต์ให้ฟังเด้อบัด
แซ่บ
<laughs> มันได้แซ่บคือกับเพราที่แรกบ่ หมกหน่อไม้ของก็กินครั้งแรกของตุ๊บตับเดี๋ยวซีมเบิ่งพี่น้องเดี๋ยวมาบอกให้ฟัง
ขอบคุณครับ สวัสดีครับให้เอาหมกหน่อไม้ของตุ๊บตับมาให้ครับ
ขอบคุณครับ ให้เบิร์ดเลยบ่
โอ้ยป้าแมน
<laughs> ขอบคุณตุ๊บตั๊บครับ
พี่แพทไม่เอาอีกเหรอ
เอาอันนี้แหละ กินแล้วเบิร์ดแล้ว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะคะขโมยห่อหนึ่งได้ปะ
ได้
เนี่ยให้น้องให้น้อง
อยู่อยู่ไหมน้องอยู่ไหม
ไม่ตื่น
อ๋อ
ไม่อยู่
เดี๋ยวเรามารอบหน้า
โอเคมารับนะนะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ ว่าแมนว่าแมน
หมกหน่อไม้ ขอบคุณมากครับพี่ตุ๊บตับเจ้าภาพ เดี๋ยวกินเลยขอบคุณนะครับ
กินเป็นบ่
เห็น
เอาอีกบ่
ใส่อย่างนี้ใส่ปลาบ่
ใส่หมูใส่หมู
ใส่หมูบ่แซ่บแซ่บแซ่บเอาอีกเลย
เอาเลย
ขอบคุณครับ
หน่อไม้ ยายนุกตุ๊บตับเด้อ
แม่ว่าเอาอีกบ่
พอแล้วลูก
เอาอีกเลย
ไปพูนน้ำ ไปจ้า
ไปแจกต่อกันนะครับ แม่ไปดิ
สวัสดีครับ
เอาหมกหน่อไม้มาแจกครับ
อะไรเหรอลูก
หมกหน่อไม้ครับ
อ่าขอบคุณครับ
ของตุ๊บตับไก่ทอง
ตุ๊บตับเหรอ
ใช่ครับ
ขอบคุณจ้า ว้าวหมกหน่อไม้พ่อพ่อ
เอาอีกไหม
เอาไปกินพรุ่งนี้เช้าไง
เอาไว้เลย
เอาสามคนนะเอานั้นนะสามอันนะครับ
ได้ครับ หมกหน่อไม้ครับ เอาเลยครับ พ่อ พ่อวินนะ พ่อวินนะหมกหน่อไม้
โอ้ครับครับครับโอ้
ของของตุ๊บตับ
ครับ
นี่พี่พระเอกโบนะครับ
โอ้โหอุ้ยงามงามภาพนี่งามเลย
วันนี้งานวันเกิดพระเอกโบพี่น้อง เดี๋ยวรอดูตุ๊บตับจะเอาอะไรมาเซอร์ไพรส์พี่พระเอกโบนะครับ เดี๋ยวเราไปแจกต่อกันเลย เอาให้พี่หน่อยนะครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องตุ๊บตั๊บนะคะ
พี่น่าเอาอีกเลย
ที่เอาหน่อไม้หน่อไม้
ใส่หมูครับ
เอาเดียวก็ได้ไปแจกน้องๆเขา ขอบคุณนะคะ น้องตุ๊บตับ ร่ำรวยร่ำรวยคนใจดีไปไหนไปไหนตลอดปลอดภัยนะคะ
เรากำลังเอาของไปแจกนะครับทุกคน พี่เนทกินมา
อะไร
หมกหน่อไม้ของตุ๊บตับ
ขอบคุณครับ
เอาเลย เอาอีกไหม
เอาพอได้เลยไหมเดี๋ยวคนอื่นไม่ได้กินครับ
ให้อีกกุ้งนะครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณหมกหน่อไม้แซ่บๆจากเกษตรสมบูรณ์นะครับ ขอบคุณตุ๊บตับนะครับ ขอบคุณน้องก้องด้วยนะครับผม
ไม่พี่โอลิฟนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
เอาเลยเอาสองอันก็ได้
สองอันบอ
เอาไปเพื่อผู้ใดบ่
แต่ว่าชอบมากเลยนะหมกหน่อไม้
ใส่หมูครับ
นี่แหละของชอบเลย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับบอกขอบคุณครับพอดีกินกัน
ขอบคุณมากมายนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ยังมาขั้นอันเฝ้าไปร่ำถวายผมว่าจะมาบอกว่าไอ้บาอยู่
มาเขาลำทุกปี
ใช่เพราะว่าไอ้มาปีแรกเนี่ยมามาเดี๋ยวนี้แหละไอ้ไปรับปีบุญ
สิ่งอีสานนะเขาวัน
เอาไปตายให้แล้วให้เนทแล้ว
ได้นั่นแหละก็นับกุ้งนับตะเดี่ยวนับไม่ยิบ
โอเคครับ
ขอบคุณมากค่ะเจ้าภาพ
กินไหม
เอาให้แล้วเหรอ
เอาสองหมกเลยเอามันจะไม่อิ่ม
บ้านเจ้าของมันพอตีกันไหมครับ
ตีตีกันตีกันสุด
ที่สุดเลยบ้านนี่
พี่ฟิล์ม
เอามาเอาให้พ่อเอาแม่แล้ว
พอเราพ่อกินสองหมก
อันนี้ที่มายองนะ
เดี๋ยวเอายองเดียว
ดีจังอ่ะคนเยอะดีอ่ะท่านนี้อบอุ่น
โอ้ยถึงว่าเธอมาทำงาน
มาเบิกค่าพยาบาลค่ะ
ไฟฉันเลยดับ
มาเบิกค่าพยาบาล
เสีย
มาเบิกค่าพยาบาล
ป้าป่านะครับ
เอาไม่ป้าป่าค่ะกินให้อร่อยนะคะกินยัง
กินแล้ว
รอบหนึ่งพี่น้องมื้อนี้เหลืออยู่หมกหนึ่ง
เอาให้ผู้ใด
เอาไม่จ้า
ทีเดียวให้แม่เด้อให้แม่
อยู่บ้านนี้
ฮะ
อยู่บ้านนี้
เอาแต่
ที่ว่าไงไป
ให้แล้วสองอัน